ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี กับเนื้อที่สองไร่นะครับ ไม่เยอะมาก ก็จะเป็นงานขุดเน้นใช้งานนะครับ พื้นที่ก็จะอ่าไม่กว้างไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ คล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนะครับ อื้อหือ นี่นะฮะ พื้นที่นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่หินดินดานนะครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณไม่เกินสามเมตรนะครับ เจอหินดินดาน อื้อหือ มาชมตัวซุมิโตโมนะครับ ซุมิโตโม เอฟ หก นะครับ สองหนึ่งศูนย์ นะครับผม อื้อหือ เอาเรื่องเลยนะครับผม ควันขโยงกันเลยครับ คันนี้จะเป็นทีมขุดที่เจ็ดนะครับ ประจำทีมงานของเรานะครับ ก็ทำงานมาแล้วร่วมๆประมาณสัก ห้าสิบ กว่าแปลงนะครับ อันนี้จะเป็นคันมือสองนะที่ซื้อต่อมานะครับ หรือว่าการเอาจากการโดนยึดของลูกค้าซุมิโตโมนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่อุ้มน้ำหน่อยนะครับ เพราะว่าข้างๆก็จะเป็นในส่วนของคลองชลประทานนะครับ ก็จะมีน้ำซึมเข้ามานะครับ ทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยยังชุ่มชื้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราทำการตากดินไว้ก่อนนะครับ ประมาณสักวันหนึ่งสองวัน เดี๋ยวเราจะเดินเดินย่ำอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูสวยงาม ตรงนี้จะเป็นบ่อรูปทรงยาวๆหน่อยนะครับ ก็จะไม่ใหญ่มาก บ่อนี้จะไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะความลึกก็จะได้โดยเฉลี่ยประมาณ สามเมตรห้าสิบ โดยประมาณ บางที่ก็เจอหินประมาณนี้นะครับ อาจจะขุดได้ไม่ลึกนะครับ แต่ตรงนี้เราขุดได้ลึกอยู่นะครับ ตรงนี้เราจะได้อยู่ที่ประมาณห้าเมตรเลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้อาจจะได้ไม่ลึกมากนะครับ ดินแต่ละที่ก็ จะแตกต่างกันออกไป อันนี้เราขุดไม่ได้ฝังตัวนะครับ เพราะว่า พื้นที่บ่อเนี่ยจะแคบนะครับ พื้นที่บ่อแคบแล้วก็ขุดลึกประมาณสัก สามถึงสี่ เมตรนะครับ รถขุดเราสามารถที่จะ ขุดลึกลงไปได้นะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องฝังตัวนะครับ แต่ถ้าบ่อน้ำขุดลึกประมาณสักห้าเมตรนะครับ เป็นต้นไปเราก็ต้องฝังตัว แล้วก็ต้องเป็นพื้นที่บ่อที่มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ อื้อหือ สุดยอดเลยนะครับ ก็ถือว่าสู้สู้ในส่วนของความแข็งดีนะครับ ความไวเนี่ยเป็นเลิศอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าซุมิตุโมนะครับ เอาพามาชมใกล้ๆนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับ ปุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม คิวนะ นะครับ เป็นระบบเครื่องยนต์ Isuzu นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปั๊ม เค สาม วี ก็ถือว่าสเปคนี้ก็ไม่ต่างกันมากมายกับโกเบโก้นะครับ อ่า ความเร็วอาจจะ ดูอาจจะเร็วกว่านิดนึงนะครับ แต่ทางนี้นะครับ ปัจจัยสำคัญเลยขึ้นอยู่กับคนขับนะครับ การ control การเข้าใจงานมากกว่านะครับ รถขุดแคทที่ว่าช้านะครับ คนทำเจอคนทำงานเร็วก็เร็วนะครับ เราขุดตกแต่งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินมารีดตกแต่งอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพัน ชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงการทำงานนะครับ กำลังเข้าสู่ เจ็ดพัน ชั่วโมงนะครับ ก็ออกมาได้ยังไม่ถึงปีนะ อื้อหือ ดูการเจาะ หินดินดานนะครับ แรงเหมือนกันนะครับ ซุมิโตโม เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อืม อื้อหือ ใครว่าซุมิโตโมไม่แรงนะครับ มาชมคลิปนี้นะครับ จะรู้ว่าแรงไม่แรงนะครับ อ่ะ ข้อเสียก็คืออย่างว่ามันจะสึกหรอในส่วนของ ควันนะครับ แล้วก็การใช้กำลังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ รถทุกคันนะครับทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับคนขับแล้วก็การใช้งานมากกว่านะครับ แต่ไวจริงๆนะครับ ผมยอมรับว่าความไวเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับรถขุดซุมิโตโมนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมไปถ่ายรถขุดคันไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้ก็จะถ่ายเกี่ยวกับ การทำงานของเครื่องจักรนะครับ ก็จะมีตั้งแต่งาน สวยงาม งานเนี้ยบ งานเนียน งานเน้นใช้งานนะครับ งานโมเดลนะครับ มีหลากหลายนะครับ ในส่วนของงานนะครับ ให้เลือกชมนะครับ งานทุกแปลงก็จะมีสวยบ้างนะครับ ไม่สวยบ้างก็ขึ้นอยู่กับราคางานจ้างนะครับ จ้างสูงเราก็จัดให้ได้นะครับ จ้างเน้นใช้งานก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทางนี้เราจะขึ้นอยู่กับการดูแลของเจ้าของแปลงด้วยนะครับ ว่าจะดูแลดีขนาดไหนนะครับ แปลงนี้ก็จะเน้นใช้งานหน่อยนะครับ ความสวยงามอยู่ในความพอดีนะครับ เพราะว่าดินตัวนี้นะครับ มีโอกาสที่จะพังทลายสูงอยู่แล้วนะครับ ทางนี้เราก็ต้องรับมือด้วยนะครับ เกี่ยวกับการป้องกันการพังทลายของดินนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ